สวัสดีครับวันนี้ทาง BPO นะครับก็จะมาแนะนำ ตัวรอกสปินแอร์เกียร์นะครับรุ่น LT นะครับ รอกรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด4เบอร์นะครับ ก็การใช้งานก็จะหลากหลายนะครับ เริ่มต้นที่เบอร์พันนะครับเรามาดูสเปคก่อนนะครับ ตัวเบอร์พันนะครับจะแตกต่างจากเบอร์ 3,000 4,000 และ 5,000 นะครับตัวเบอร์พันเป็น รอกสปินตัวเล็กนะครับที่ใช้งาน เบาๆนะครับ ทางเราก็เลยเลือกตัว body เป็นตัว คาร์บอนเข้ามานะครับตัว body ทั้งหมดเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ spool โลหะนะครับ ลูกปืนมา9+1นะครับเป็น10ลูกปืนนะครับลูกปืน one way นะครับ แล้วก็ตัวรอกเนี่ยนะครับจะมีความ smooth มากนะครับผม กำลังเบรกที่4กิโลนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานตีเหยื่อปลอม light jig นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ความจุสายนะครับ 0.16 นะครับได้100 เมตรนะครับหรือ PE 0.8 นะครับได้130 PE 1 ได้100 เมตรพอดีนะครับ แล้วก็อัตราทด 5.2 ต่อ 1 นะครับ เรื่องอะไหล่บริการหลังการขายนะครับทางเราก็มีอะไหล่บริการนะครับตัวนี้นะครับ อยากให้ไปลองที่ร้านดูนะครับถึงความ smooth ของ ตัวเฟืองตัวระบบนะครับตัวนี้ ราคาเบอร์พันอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ แต่เบอร์พันนะครับก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นเบอร์นี้ไม่ได้แถมถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเบอร์ 3,000 4,000 5,000 จะ โชว์ให้ดูนะครับว่ามีถุงผ้าอย่างดีแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็เป็นเบอร์ 3,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์ 3,000 ก็สเปคก็จะเป็นลูกปืน9+1 เหมือนกัน แล้วก็ราคาอยู่ที่ 2,250 นะครับตัวนี้นะครับ ตัว body จะเป็นโลหะนะครับ ตัว body นะครับตรงนี้นะครับถึงตัวที่จับรอกเลยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้กำลังเบรกที่7กิโลนะครับ เพราะว่ารอกรุ่นนี้นะครับก็สามารถนำไป light jig นะครับ jig ปลา 7-8 โลได้สบายๆนะครับกำลังเบรกค่อนข้างสูงนะครับก็เป็น spool โลหะเหมือนกันนะครับ ความจุสายนะครับ 0.23 นะครับได้240 เมตรนะครับแล้วก็ PE 1.5 นะครับได้200 เมตร PE 2 ได้150 เมตรนะครับ อัตราทดก็ 5.2 เท่ากันนะครับ ลูกปืนก็เป็น9+1 เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเบอร์ 4,000 นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนนะครับ ก็เป็นลูกปืน9+1 เหมือนกันนะครับ ความจุสาย 0.26 290 เมตรนะครับ แล้วก็ PE 3.5 นะครับได้ 250 PE 4 ได้ 220 นะครับ อัตราทด 5.2 ต่อ 1 เหมือนกันนะครับ ตัว body ก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับ อลูมิเนียม knob เนี่ยนะครับ ก็จะสวยงามมีกันลื่นนะครับ แล้วก็ spool โลหะเสียงก็ปานกลางนะครับ กำลังเบรกอยู่ที่ 12 กิโลนะครับ ตัวนี้แขนก็เป็นแขนอลูมิเนียม CNC นะครับ แล้วก็ knob อลูมิเนียมนะครับ ก็เนื่องจากรอกตัวนี้เป็นรอกที่เกรด high-end นะครับ ตกปลาใหญ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแขนตัว body นะครับ ต้องมีความแข็งแรงนะครับ ไว้เล่นงานทะเลได้เลยนะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ ทนน้ำเค็มนะครับ เฟืองจะมีความ smooth มากนะครับตัวนี้ แล้วก็รอกตัวต่อไปนะครับ เป็นเบอร์ 5,000 นะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเล่นปลาบึกได้นะครับ เล่นปลาทะเลจอดตกหน้าดินได้นะครับ แล้วก็ไป jig ฝั่งอันดามันได้นะครับ กำลังเบรกที่ 15 กิโลนะครับ body โลหะ แขนอลูมิเนียม CNC นะครับ knob อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ spool โลหะเหมือนกันนะครับ เรื่องแขนนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะฮะแขนเนี่ย จะมี 2 แบบนะครับ ถ้าเวลาเราสั่งจากโรงงาน แขนอลูมิเนียมก็จะเป็น CNC กับแขนหล่อนะครับ ถ้าเป็นแขน CNC เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่า ถ้าทุกท่านมีความรู้เรื่องงานช่างนะครับ ถ้าหล่อออกขึ้นมานะครับ มันก็จะความหนาแน่นมันจะสู้ แขน CNC ไม่ได้นะครับ ทีนี้เวลาเบอร์ 5,000 จะต่างจากรุ่นอื่นนะครับ เวลาเปลี่ยนแขนซ้ายขวาเนี่ยนะครับ ต้องใช้แกนสลับกันนะครับ จะมีแกนตัวนี้แถมไปให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยว จะมีคลิป YouTube อธิบายนะครับ เวลาเปลี่ยนแขนเนี่ยต้องเปลี่ยนแกนตัวนี้ รอกทุกรุ่นนะครับ เป็นแกนแขนหมุนเกลียวนะครับ หมุนเข้านะครับ ไม่ได้เป็นแกนเสียบนะครับ เพราะว่ารอกจะมีความแข็งแรงนะครับ พวกนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูถุงนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแกนแขนเป็นแขนเกลียวนะครับ มีความแข็งแรง แล้วก็จะให้ดูถุงนะครับ เบอร์ 3,000 ถึงเบอร์ 5,000 นะครับ จะเป็นถุง ผ้าอย่างดีนะครับ ตีแบรนด์แอร์เกียร์ด้วยนะครับ เปิดดูด้านในจะมี 2 ชั้นนะครับ เปิดดูด้านในจะมี 2 ชั้นนะครับสำหรับเก็บแขนแล้วก็เก็บ body นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นผ้านุ่มๆนะครับตัวนี้ เบอร์ 5,000 นี่ราคา 2,850 บาทนะครับผม แล้วก็มีบริการ อะไหล่หลังการขายครบเรียบร้อยนะครับ สำหรับแนวทะเลหรือว่าแนวตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็ลองหา ซื้อตามร้านค้านะครับ หรือว่า ติดต่อสอบถามได้นะครับใน inbox นะครับผม ตัวนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปแล้วนะครับ เป็นรอกเกรด high-end อีกรุ่นหนึ่งนะครับของทางบริษัทนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับว่า การใช้งานผ่านการตกปลาไซส์ใหญ่ๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับมีผลงานมาเพราะว่ารอกรุ่นนี้เราก็ทำตลาดมาสักระยะแล้วนะครับผม โอเคขอบคุณครับ